มะขามแล้วก็ฝรั่งมีนิ่มๆไหม
ฝรั่งก็นิ่มอยู่นะมันเป็นกิมจู ตอนนี้กำลังปั่นพูดกันค่ะพี่น้อง
มือบ่ยาวพ่อบ่เป็นแม่นาคค่ะ
เดี๋ยวนะคะ มาเด้อกินของดองนำกันพี่น้อง รอบบ่าย รอบบ่ายเป็นเวลาของว่าง วันนี้ของว่างเราเป็นผลไม้นะคะ เอาส้มโอหรือเปล่ามีส้มโอพร้อม
เอามะขามมันมีชิ้นเดียวนี่เหรอ
อืม
อันนี้ไม้จิ้มอะไรนี่
ส้มโอส้ม ไม้จิ้มไอ้ลูกอันนั้นมา
เออเออเออไอ้ลูกพับดอง
อืม ฝรั่งเขาบอกข่อยว่ามันเป็นใจแดงพี่น้องแดงแดง สกับบัวานนะคะ กินจู ที่เฮ็ดคลิปนั่นความตั้งใจนั่นว่า กินฝรั่งไส้แดงกันทุกคนเหมือนกันจะเบิ่งใส่ฝรั่งหอยแดงบ่
ถือข้าวต้ม
มันเหลือหน่วยใหญ่อีกหน่วยหนึ่งเดี๋ยวเขาจังพา
ด้วยนะอาสีแดงก็ได้
อาจจะแดง พุทราดองอันนี้พุทราดองขนาดแท้จะกินแล้ว
ขอด้วยผู้ชายนะ
มีลูกเดียว
ไว้
อ่ะ
ฝรั่งอร่อยอยู่
ฝรั่งอร่อย
บ่แดงจะแซ่บอยู่ ฝรั่งอร่อย แบบนี้พ่อกินอยู่
อันนี้มะม่วงดองพี่น้อง
ฝรั่งแซ่บอยู่
ของร้านนี้ก็อร่อยอยู่ ร้านผลไม้นั่นแหละ
ซื้อร้านผลไม้ดองบ่
ตลาดเขาขาย 35 บาท อันนี้ก็ 50
เออ แต่ถ้าซื้อแล้วมันแซ่บเลยก็โอเคอะ
แล้วมันแซ่บ มันเป็นขาดมากนะ ใจขาวค่ะ บ่ใจแดง
คือแตงโมเขาก็แซ่บเด้อร้านนี้ แสดงว่าเขาเลือกเป็นบ่
บ่ก็สิคัดมาก ทุกคนหนิงกินพริกเกลือหนิงจะจิ้มบ่ค่อยหลายนะคะ
จิ้มไปจั่งซั้นล่ะ
จิ้มไปเพราะให้มันมีรสชาติเนาะ บางคนเพิ่นมักจิ้มหลายๆ นะ บักแซว ภาคกลางเขาเอิ้นหยัง มะกอกน้ำ มะกอกน้ำ มะกอก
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 คันว่าใหญ่น่ะจั่งมะกอกน้ำ
ส้ม โอ้ รู้มั้ย
ฝรั่งอร่อย ฝรั่งนี่สิหาแซ่บยากนะบาง
มากกว่า
ส่วนหลายมันสิจืด
บางๆ จะมาโชว์ซื่อๆ ฝรั่งใจแดง แดงแดงพี่น้อง
ฝรั่งชนะเลิศ
ลูกเจ้าบ่มาเนาะ
<laughs> ลูกข่อยบ่มักกินผลไม้
อันนี้บะดันดอง อันนี้มันมานำอันนั้นเด้อค่ะ มันมานำรวมผลไม้ดอง อร่อย
ขอฝรั่งอีกหน่อย เอานิ่มๆ
หาซื้อบักดันม่านดองเอาเองอีกก็ยังหาบ่ได้อยู่พี่น้อง อันเจ้าของดองไว้ก็กินหมดแล้วนะคะ
แบบที่ว่าหน่วยใหญ่ๆเนื้อหลายๆเขาไปซื้อไส กรุงเทพพู้นล่ะเนาะ
ภาคกลางมันจะหลาย บ้านเฮาหาซื้อบ่ค่อยได้
สมัยก่อนอยู่ตลาดมันจะมีอั่น บะดันแช่อิ่มนะแต่ว่าหน่วยใหญ่ๆน่ะ
มาแล้ว
น้องจะกินของดองไหมลูก
กินปะ
ว่าแม่หันหน้าเข้าหากันแม่กินหยัง น้องคือบ่ให้กิน